สวัสดีครับ ผม TNT ครับ ชิตพลลีชัยพรกุล วันนี้จะมาร้องเพลง Baby ของ Justin Bieber ครับ
อ่ะ โชว์เลย
I know you love me, know you care. Shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Oh, we not on, girl, we playing. We're just friends. What are you saying?
โอ้โห เด็กเขาสู้นะ
Like another look right in
ยอมได้ไง คะ
เด็กมันแรง
my
เอ
eye.
อ
First love broke my heart for the first time, and I was like.
พอละ ไม่ต้องมา baby ใส่ฉัน
เสื้อผ้าเนี่ยออกแบบเองหรือเปล่าคะเสื้อผ้าออกแบบ
Alive.
ลงไปที่จุด mark
เองหรือเปล่าคะ
ไปตรงนี้จุด
ค่ะ
mark แล้วหัน ไปด้านอ่ะหันหันค่อยๆหันให้ครูดูซิ
หันด้านข้าง
เดี๋ยว
หมุน
อ่ะหมุน
ดูเดี๋ยวดู
รอบตัว
ตัวหมุนตัว
เสื้อผ้าใช่ไหม
ว่าเธอใส่เสื้อแหว่งหนูกัดด้านหลัง
นี่
ซื้อมามันเป็นอย่างนี้
หรือยังไงอ๋อ
แฟชั่น โอ้โห
ซื้อมามันเป็นอย่างนี้หรือหนู
แฟชั่น
อยู่ยุคไหนเนี่ย
ทำเอง
ไปตัดครับ
คุณ
เหรอ
คือไปตัดมันเองคือมันเป็นเต็มตัวอยู่แล้ว เธอไปตัดมันเองหรือยังไง
คือเอาแบบไปให้เขาดูแล้วให้เขาตัดให้ครับ
และคิดยังไงถึงตัดแบบนี้ออกมา
ก็มันเท่ดีครับ
ใครเห็นด้วยกับเธอหรือเปล่าก่อนเอาไปตัด
คือทุกอย่าง ทุกอย่างมันดูมันดูมั่วไปหมดเลยแต่ว่ามันออกมาดูดีอ่ะ
นี่
โอ้โหนางฟ้าอีกแล้วอ่ะ
อ่ะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตนะ เพราะว่าเขาเป็นแบบว่าเจ้าแม่แฟชั่น
art นะ art นะ
อื
อ่า
mix and match ออกมา
ม
mix and match
ออก ออกมาดูด
มันจริง ๆ มันดูเหมือนไม่เข้ากันสักตัวพอใส่รวมตัวแล้วดู
ี
อยาก
อืม
ดีดู art ดู art
ดูเต้นได้ไหมอ่ะอ่ะ
เต้นอย่างเดียว
เมื่อกี้แอบเห็นร้องแล้วแบบมีเต้นมีอะไรด้วยอ่ะอยากดูเต้นได้ไหมอ่ะ
หน้ามันเกาหลีหน้ามันขึ้นกล้องนะเนี่ย
เออนั่นเต้นเกาหลี
ใช่ใช่
เออ
เกาหลีเลยมะ
หน้าตาได้เลยอ่ะ
อยากได้เพลงเกาหลีไหมครับ
อ่ามามามา
อ่าแน่นอน
เกาหลีสิ
จัดมา เอาให้สนุกนะ
You're my heartbreaker 내가 뭐 잘했는지 You're heartbreaker No way No way Let's go
อันนั้นน่ะ
โอ้แต่ฉันขนลุก
ไปแล้ว ฉันอยากจะบ่นเลย
เออ
나도 살아 보자
เออเออเออ
You want hate
นี่โควต้าเอาหมดแล้วยังคะ
อ้าวตายละตายละตายละจุดนี้
พอก่อนป้าแก่เขาข้างๆก็จะแบบว่า จะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
คุณโหวตเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ มันต้องถาม
ยังค่ะยังยัง
เอาเห
ก่อน
ค่ะ
รอคะ
เออเออมันมีความเป็น star quality อยู่
อืม
มันมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัว แล้วก็ไม่กลัวที่จะสบตากับผู้ชม แล้วก็
นี่เขามีเล่นตาด้วยนะเล่นตาด้วย
เขามีหน้าตาแล้วพอมันพอแล้วพอมันกระพริบทีนึงฉันก็ขนลุกทีนึง
ปวดปวดเอือคะ
เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ค่ะ เสียวค่ะ เออ มันแบบนั่นเพลงไทยได้ไหมครับ
อายุสิบสี่เองด้วย
พอได้ครับ
สิบเสียงเหรอไหนดูสิโอ้ตายแล้วสิบเสียงลูก
ใช่สิบสี่เอง
อ่ะค่ะ
เธอรีบร้อนไปหรือเปล่าที่อยากจะเจอรักแท้แต่เจอกับเขาคืนแรกก็ love at first night เธอบอกว่าเขาชวนไปต่อก็อยากจะตามเข้าไป เล่นตัวอย่างนี้ไม่แรงเกินไปหรือไง
หุยเด็กมันยั่วจริงๆนะคะ
อย่ามาใกล้
โอเคค่ะ โอเค
ช่วยอยู่ตรงมาร์กด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงร้องเป็นยังไงครับ
เออเออเสียงร้องเนี่ย ตอนร้องเพลง Baby กับ Heartbreaker ดีนะคะ แล้วก็ร้องเข้ากับสไตล์
อืม
แล้วก็ที่ยากก็คือว่าเวลาเต้นแล้วร้องด้วยเนี่ยยังสามารถ
อืม
control เสียงได้
อ่าอ่าอ่าอันนี้เห็นด้วย
ก็ถือว่าเก่งมาก เพราะปกติร้องแล้วเต้นพร้อมกันมันค่อนข้างยากนะ
กูป้องว่าแบบเขาแบบ perform ค่อนข้างโอเคเลยนะ
อืม
อยากดู acting ได้ไหมอะ
โอเค อยากดูเหมือนกัน
เออ นะ อยากได้เก้าอี้อะจริงๆแล้วอะอ่า scene
เดี๋ยวให้ทีมงานเอาเก้าอี้มาให้
scene ก็คือกำลังนั่งอึอยู่เลยอะอึแบบท้องเสียด้วยแบบลุกไม่ได้อะตอนประมาณตีสามแล้วอยู่ๆแบบผีหลอกอะคือผีมาแบบน่ากลัวมากค่อยๆห้อยหัวลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆ แต่แบบอึอยู่ลุกไม่ได้จุดนี้ จะลุกไปก็ไม่ได้ แต่พยายามอะไรสักอย่างไม่รู้อยากดู เชิญ นั่นคือโถส้วมของคุณ
อยู่วางตรงจุด mark เลยครับ
ค่ะ ท้องเสียนะ และผีมันค่อยๆมาเลยห้อยหัวลงมา เออเออไม่ถอดกางเกงไง ผีมาแล้ว ผมมาแล้ว ค่อยๆห้อยลงมาแล้ว ผีน่ากลัวมาก โอ้ยไอ้นี่มันชอบผีนะมันยิ้มอะ
อืม มันไม่น่าเชื่อ มันน่าเบื่อ
ผีมาผีมา ห้อยหัวออกมา
ไม่ไหวแล้ว
ครูป้องขออีกโจทย์หนึ่งดีกว่า ขออีกโจทย์หนึ่ง
อ่ะฮะ อ่ะโจทย์ใหม่แล้วกัน ดูท่าทางเป็นเด็กทะเลนทะเลนดูโจทย์ดราม่าหน่อยแล้วกัน
อืม
เอาเป็น อืม เอาสุนัขตายแล้วกันเนาะ
อืม
อ่ะ มาลองดู สมมุติว่า สุนัขที่เลี้ยงอยู่
น้องเอาเก้าอี้ออกก่อนนะคะ เอาเก้าอี้ก่อน
สุนัขที่เลี้ยงอยู่นะคะ อยู่ที่จุด mark
อืม
แล้วก็คือแบบโดนรถชนตาย อืม คือเรากำลังจะเดินไปเอ้ยเล่นกับสุนัขแล้วก็ปั้ง นอนนิ่งตรงนั้นเลย ไม่ใช่ค่อยๆตายนะ ตายแล้วต่อหน้าต่อตา
ลิลลี่
ปั้ง
ลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่ฟื้นนี่ลิลลี่ แม่ลิลลี่โดนรถชน
Monotone เถอะ
แม่มาดูนี่ดิ รถบ้าเลย
โอเค
โอเคอืม
ขอบคุณครับ
ยังได้อีก
ก็ได้อีกแต่ว่าครูโอ๊ตมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรอยู่ข้างในตัว ซึ่งทุกครั้งที่เขาแสดงหรือเวลาที่เขาทำอะไรออกมาเนี่ย รู้สึกขนลุก มันอาจจะเป็น
เล่นของหรือเปล่า
มันเออมันมันเหมือนมีของหรือมีองค์อยู่ในตัว แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเด็กที่น่าสนใจ มันคล้ายๆศิลปินของเมืองไทยที่เราสามารถที่จะปั้นให้อยู่ในระดับสากลเทียบเท่านั้นได้
เอางี้ครูแพมอยากรู้ว่าทำไมน้อง เมื่อกี้แนะนำตัวว่าไงคะ T N T
NT ครับ
คืออะไร
ทำไมน้อง TNT เนี่ย ถึงมารายการ Teen Superstar คะ
เตนคิดว่ารายการนี้ให้โอกาสเด็กทุกวัยครับ และเตนคิดว่าถ้าสมมติเตนได้เข้ารายการนี้ เตนสามารถเป็นศิลปินที่ดังทั่วเอเชียและยุโรปได้ครับ
อืม
ทำไมคุณถึงคิดเช่นนั้น
เพราะคือความฝันของเตนคือเตนอยากทำให้เมืองไทยมีชื่อเสียงโด่งดัง และเตนคิดว่าเตนทำได้ครับ แต่ถ้าเข้ารายการนี้เตนคิดว่าเตนจะได้ฝึกฝนและพัฒนาไปอีกครับ
คุณมีความสามารถทางการเต้นที่โดดเด่น คุณคิดว่าคุณจะทำให้เมืองไทยของเราเป็นที่ยอมรับทางด้านของวงการเต้น เหมือนกับเรามีเคป๊อปแล้วอยากให้มันมีไทยป๊อปเนี่ย คุณจะมีความสามารถอย่างไร
เตนคิดว่าในการในการจะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังคือ ต้องเต้นให้แข็งแรงและดูลายเคลียร์ครับ แล้วก็เวลาร้องเพลงให้ออกฟังชัดและคือ เวลาเรา create ท่าต้องท่าที่วัยรุ่นดูแล้วคิดว่ามันเท่แล้วเขาอยากเอาไปเต้นครับ
อ้าว แล้วน้อง TNT create ท่าเต้นได้หรือเปล่าคะ
ก็ได้ครับ
อ่ะ ขอดูหน่อย เอาแบบที่คิดเองนะ
พกพระมาเต็มเลยเว้ยเฮ้ย
อาศัยเครื่องรางของขลังมากเลยนะ
เออ
ขอบคุณ
โอเค
โอเค
ครับ
ยอด
อ่า
เก่งมาก
ดีมาก
ครูป้องคิดว่าเสน่ห์ของเรา เรารู้จักใช้เสน่ห์ของเราออกมาดึงดูดใจกรรมการได้นะคะ
อืม แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง
อือหือไม่ว่าจะเป็นเวลาร้องเพลงแล้วสื่อสารกับเรา ไม่ทิ้งเรา ถ้าคุณมองเราเราก็จะมองคุณ
อืม
และในขณะเดียวกันความมั่นใจเนี่ยแหละ
อืม อืม อืมอืม
มันคือคุณสมบัติหลักของ teen super star นะคะ believe in yourself
ครับ
มันเป็นระดับความมั่นใจที่พอดีและน่าน่าส่งเสริม
อือหือ
โอเค โชคดีครับ
เดี๋ยวขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม